อู้
ข้างหลังบุญบุญ
มันกำลังหมุนอยู่เลยใช่ไหมลูก หนูจะลงกระจกไหมน้องเอิร์ธเอาหัวออกเร็ว เดี๋ยวแม่ลงกระจกให้ออกก่อน เอาหัวออกมา เอามือออกมา อ่า ดูเลย ใหญ่ปะ
ใช่
ยาโน้ตนุ่งมันกำลังหมุนอยู่เลยลูกดูเร็ว
นี่หมา
ใช่
หมาบุญเด็กว่า
ลูก มันกำลังหมุนอยู่เลยใหญ่มาก
นี่หมาบุญเด็ก
มันหมุนไม่เร็วนะอ้นนะ
อืมคนหนักน้ำมันหมุนเร็วน่ะ
มันหมุนเร็วมันลมต้องพัดเร็วอะลูก
แต่บุญมามาเร็วน่ะ
มันพัดแค่นั้นแหละ
นั่นเอง นี่เรื่องงอนนี้ สายมันขันบุญ
เอามือออกมา
นี่
จ่ายจะเร็วไม่ได้ขึ้นแล้ว
แม่ ตั้ง